แมว
แมวอะไรลูกไม่ใช่แมว
หมาหมา
หมา bye bye เพนกวินหน่อย bye bye
ว้าวไหม ว้าวว้าวหรือหาว
ช้างสิงโตร้องฮ่อ
พี่ทีเหมือนถอดจิตออกไปแล้ว
ฮ่อ
ลอย
ฮ่อ
ผมหน้าม้ามามีแตกเลย เดี๋ยวไม่สวยอะดูลูกมอง เหมือนได้เมียใหม่ไหมล่ะ
ของไม่เลยเอี่ยมอ่อง
วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาน้องแฝดนะคะ ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ ก็คือการพาไปสวนสัตว์นั่นเองนะคะ น้องๆจะได้เห็นสัตว์ตัวจริง ๆ แล้วว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เขาได้เห็นจากในรูปการ์ตูนแบบนี
ใช่ อื้ม
แล้วก็ฝึกให้เขารู้จักสัตว์มาแล้วนะคะ สักระยะหนึ่ง
ใช่
ไหนมาลาย
นี
มาลายแล้วสิงโตตัวไหนสิงโต
่มันลายสิงโตสิงโตตัวไหนสิงโต
สิงโต
สิงโต
สิงโต และหมูหมูอยู่ไหนหมู
หมูหมูหมู หมูอะยีราฟยีราฟยีราฟเอาสักตัวหนึ่งยีราฟ
หมู โอ้โหถูกหมดเลย ยีราฟยีราฟอยู่ไหน
ยีราฟ อ่านี่แหละยีราฟครับ แต่ว่าเรามีเรื่องให้เธอตื่นเต้นมากกว่านี้ที่รัก
อะไรอะ
พอเธอออกไปเธอต้องตื่นเต้นมากๆ
จริงเหรอ
จริง
จิ้งจก
เราเราออกไปดูก่อน
เธอขนของขึ้นรถเถอะแต่อย่าพูดเยอะไป คือจะไปไหนมาไหนทีนะ ถ้าเราจะพาลูกไปแล้วยิ่งไปแบบทริปไกลๆนะคะ ของมันจะเยอะมากจริงเพราะแม่จะต้องเตรียมเผื่อเหลือเผื่อขาดทุกอย่าง
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย น้องพ
เป็นไง
ี
น้องพีมารออยู่แล้ว
สีแดงสวยด้วยอ่ะ
สีแดงมันแบบว่ารับซับด้วยที่รัก
จริง จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อน
มู ใช่ นี่ดูดูเรามีสารถีด้วย นี่ เป็นไง ไหนมาลายมาลาย
อันไหน zebra zebra
ซีบ้าซีบ้า ซีบ้าอยู่ไหน อ่าซีบ้านะซีบ้า
เปิดเผย
<laughs> มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตใหม่ มาพาทุกคนไปสวนสัตว์เลยนะที่รัก ไปขนของก่อนนะ แล้วเธอจะเห็นว่าข้างในนี่มันกว้างขวางขนาดไหน
ใช่สิ ไปขนของค่ะ
โอเค
หืมเอาแต่โม้นะพ่อๆเนี่ย
มีเมียดีก็อย่างนี้ฮะ ไม่มาช่วยเลย
พอพร้อมแหละ แค่นี้ไปก่อน อ่ะขนของอย่าอู้อย่าอู้น้องพี่มาหามามีลูกมา
ของเต็มมือไปหมด
เก็บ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 
โชะโชะนี่เป็นไง ถึงแม้ของจะเต็มมือเราก็สามารถ
โหโห มันกว้างมาก
ดูแลตัวเองได้ เขาเรียกว่า Electric Tailgate เปิดฝาท้ายอัตโนมัติ โดยใช้เท้า
แต่เรากำลัง Amazing กับความกว้าง
ใช่แต่ตอนนี้เรากำลัง
โห
Amazing กับการที่เธอไม่หลบให้เราขนของขึ้นเนี่ยเราหนักมาก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอื้อ
นี่ลงไปนอนได้เลยเนี่ย
ใช่ นี่ไปแคมปิ้งนี่คงสนุกมากเลยนะ
เธอต้องจัดเรียงให้เป็นระเบียบนะบีม เพราะว่าเรามีของหลายอย่าง
ฮะ
นี่เรามีรถเข็นสองคันนะ
สามใบใหญ่ๆ
เพราะว่าของลูกสองคน
เนี่ยโหแล้วก็ยังวางกระเป๋าได้อีกแต่จริงๆถ้าเผื่อไม่วางกระเป๋านะ เราสามารถดึงเอาเก้าอี้เนี่ยมาทำอีกแถวได้ด้วยเออ
ทำเก้าอี้ได้สามแถว
ทำเก้าอี้ได้สามแถวเลย
เหมาะกับการขนยกทัพเราไปต่างจังหวัดนะลูกเหมาะไหมครับ
หลบหน่อยน้อง
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว ว้าว
ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยว ไปเที่ยวไหนลูก ซูไปไหมซู ซู ว้าว มา
ว้า
พี่ที
ว
นี่ เท่เลยไหม
น้อง โอ้โห หาวเลยเหรอลูก น้องพี่เนยพี่เนยไปไม่เอาอะไรลูกแฟนตรงนี้เขามีจอด้วยอ่ะ
เอ๊ะ ใช
เราเปิดการ์ตูน่ให้ลูกดูได้ใช่ไหม
ได้
โอ้
เดี๋ยวเราเชื่อมให้
รับรองไม่งอแงตลอดทางแน่เลย
แต่ตอนนี้ เราว่าลูกเราอะอ้วนขึ้นแล้วเนี่ย เอื้อ เสร็จแล้ว
ได้ไหม
พ่อก็เอาอยู่
โอ้โห happy จังเลย แต่เราอยากชาร์จแบตอ่ะ ช่วยเอาสายชาร์จมาหน่อย
เอ้า แล้วสายสายนึงอะ
สายอันนึงมันอยู่ท้ายรถขี้เกียจหยิบ
ไม่เป็นไร รถคันนี้มันมี wireless charger
อุ๊ย
นี่
อุ๊ย
นะ ชาร์จเลยทันที
อุ๊ยชาร์จแล้ว อุ๊ยดีอ่ะ อ่ะ โอเค ไปได้
อ่ะ พร้อมแล้วนะคาดเข็มขัดด้วย
เก็บให้ลูก
คาดเข็มขัดด้วย คาดเข็มขัดทุกคน พร้อมไหม
กล้องสี่ทิศมองรอบคันเลยอ่ะ
ใช่ โดยเฉพาะเหมาะกับบ้านเรามากเลยอ่ะ เพราะบ้านเราเนี่ย
เราต้องถอยออก
ต้องถอยออก เธออะไรเนี่ย ทำไมเธอทำผมสีนี้
ว่ามันเป็นเทรนด์ไม่รู้เรื่องมาทักอะไรแบบนี้เดี๋ยวเขาก็รู้หมดว่าเธอเชย
เราไปยอมบ้างได้ไหม
เน็ตไอดอลไง
หน้าม้าอย่างเงี้ยเหรอ เราก็เป็นอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้ผมจริงเหรอเนี่ย
เออ
โอ๊ย
ผมจริงผมปลอมไม่สำคัญมันอยู่บนหัวเราแล้ว กดอะไรอ่ะ
เอ้า นี่เขาเรียกว่าออโต้โฮ เราไม่ต้องเลื่อนไปที่ตัว N เลยเห็นไหม แล้วเราก็ไม่ต้องเหยียบเบรกด้วย
อ๋อ มันเหมือนเป็นเบรกอัตโนมัติให้เหรอ
ใช่ พอเวลารถหยุดนะ ถ้าเผื่อเราไม่เหยียบคันเร่งนะ รถมันก็จะอยู่เฉยๆ
อ๋อ อ้าวเหรอ
นี่สบายมากเลยอะขับในเมืองได้แบบดีมาก
อ้าวแล้วเวลาเราจะไปต่อแล้วไงเราต้องกดอีกทีนึงปะ
เราก็แค่เหยียบคันเร่งเฉยๆมันก็ไปละ
โอ้โห เหมาะกับคนอย่างเธอมากเลย
เธอไม่รู้จักเลย เธอเอาแต่เวลาไปแบบใส่วิก
มันเป็นหน้าที่ของผู้หญิงไง
ผมสี
ผู้ชายก็ขับรถไปเซ
อ่ะ แต่ตอนนี้เรามาถึงแล้ว ทุกคนคงรู้แล้วแหละว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
คือจริงๆออยอยากจะพามาก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่มันติดโควิดเนาะ
ใช่
แต่ตอนเนี้ยพอสวนสัตว์เขาเปิดอ่ะ แล้วเราก็เห็นว่าคนยังไม่เยอะไง
อืม ใช่แล้วก็เลยมา
เราก็เลยรีบฉวยโอกาสมาก่อน
ไม่แล้วว่าก่อนที่ทางเข้าเนี่ย เขาก็มีการตรวจแบบค่อนข้างละเอียดมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเราตั้ง
อ๋อใช่ใช่ใช่มีตรวจวัดอุณหภูมิ
ดูลูกแบบ happy น่าดูเลยนะหนูอะ อร่อยไหม ดูเขามอง เห็นฮิปโปปะ แล้วแม่มารีเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ห้าสิบห้าย่างห้าสิบหกครับ
โอ้เยอะนะ ว้าว
ตัวผู้ตัวยาวๆใหญ่อย่างนี้ ถ้าตัวเมียตัวจะป้อมป้อม
แมวอะไรลูกไม่ใช่แมว <laughs> ฮิปโปไหนเรียกสิฮิปโป ฮิปโป อ๋อไปแล้วเนี่ย
ดู เออมาน้องพีน้องพีใส่เป้ก่อนลูก
พี่ทีมานี่มา
น้องพีเดี๋ยวไปดูทางนู้น <laughs> ดูจะว่า
โอ้ยดูพี่ที หลายตัว It's a big rat very huge one หมามู
หนู เขาอาบน้ำเหมือนน้องพีเปล่าครับ
อาบน้ำเลย
อุ้ยเขาก็ดิกหูได้ด้วยนะเดี๋ยวเขาก็ดิกหูใหญ่เลย
หน้าเขา Snake เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ ไม่ใช่เนาะโอเค
นกร้องไงนะครับน้องพี
นกร้องว่าเอเหรอ
เขาเดินตามมา
เขาเดินตามมา เขาชอบน้องพี่ทีป่ะ เขาชอบน้องพีแน่เลย อุ้ยเขาบินมาเลย <laughs> แต่อันนี้ก็เป็นนกนะที่เธอกลัวไงที่รัก
แต่อันนี้เขาอยู่ในตู้กระจกไง เพราะว่าเรามาที่นกเพนกวินนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนกเพนกวิน น้องพี่เคยเจอเพน
อันนี้เขาเรียกเพนกวินเหมือนกัน
อ่ะไปไปดูไหม
เพนกวินเพนกวิน
โอ้จะไป นี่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 
สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
นี่สวัสดีน้องเพนกวินก่อน
จับไม่ได้ โอ้ไม่กีไม่ตีไม่จับไม่กัดโอ้กัดไม่น่ารักเลยเห็นไหม
bye bye เพนกวินหน่อย bye bye
หาว ไม่ใช่เต่า
เต่า <laughs> นก ใช่ลูกนกเพนกวิน <laughs> เขาอยู่ในน้ำก็เลยเป็นปลาเนอะ ใช่ไหม ใช่
เออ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 เขาพยายามทำอะไรอะ
เราจะคุยนะ
น้องพี่ว่ายน้ำทำไงครับ เปียกครับ ใช่เปียกเลย ไม่ใช่ เป็ดเป็ดกับกาม ไม่ใช่ลูกอันนี้เพนกวินลูก
เช็ดปากก่อนหนึ่งสองสาม ว้าว
ชอบ
ชอบชอบชอบความเร็ว
อันนี้คือไม่ไม่ไปไหนละ โอ้ยโอ้ยระวังลูก วุ๊บ เฮ้ยเอาอีกไหม ยังไงดีนะมาเปียกแล้ว ถ้าเอาออกตอนนี้ก็คือจะไม่ continue เนาะ
นั่งลงนั่งลงลูก sit down sit down sit down ก่อน
พี่ทีอย่า เพิ่งให้น้องลงก่อนลูก
sit down โอเคว้าว
รอรอน้องแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีน้องขาสั้นเดินช้านะฮะ
ตื่นตาตื่นใจแบบนิดนึงแต่ไม่ได้แสดงออก
เอาว่าน้องพีน่าจะชอบแต่พี่ธีก็ดูสนใจนะ
อืมแต่ลูกเราเห็นจิ้งจกเขาก็ยืนดูนะ
<laughs>
โอ้ดูยีราฟลูก
มาพี่ตีมา
เห็นยีราฟป่ะลูก ตัวสูงไหมยีราฟตัวสูงไหม
ว้าวยีราฟ
ยีราฟไหมยีราฟสูงสูง ไม่ใช่จิ้งจกลูกยีราฟ
นก
นกตัวใหญ่นกตัวใหญ่
ฮัลโหล ฮัลโหล
เมียว จิ๊บจิ๊บเปล่านกต้องร้องจิ๊บจิ๊บเปล่า น้องพี่ น้องพี่สนใจแต่ ยีราฟนะครับกับ นกกระจอกเทศ
Waterbuck ตอนนี้คือ waterbuck เหรอ
กวางลูก ตัวนี้ตัวอะไรลูก
มะนาย
ซีบ้าหมาลายเปล่า
แต่พิธีพูดได้พูดพิธีนี้ตัวอะไรลูก ซี ซีบรา ม้า ม้าม้านาย <laughs>
หมานาย หมาลาย โมลอย
พูดจริงๆนะมามีก็ยังชอบเลย <laughs> อย่าว่าแต่เด็ก แม่ก็ยังชอบเลยค่ะ เราจะมาดูโอ้น้ำลายไหลแล้ว
มันต้องเป็นไอ้นี่แล้ว
ลูกน้ำลายไหล
สิงโตปะ เหมียว
เหมียว
หมดสิงโต
สิงโตร้องไงครับ
สิงโตร้องไงครับ สิงโตร้องแฮ่
สิงโตร้องไง
สิงโตร้องฮ่อ
พี่ทีเหมือนถอดจิตออกไปแล้ว
ฮ่อ
ลอย
สิงโตร้องไหนเอาทีสิฮ่อ บื้นบื้นมาอันนี้จะขับแต่รถแล้วขี้ลิง ขี้ลิงลูกแปลว่ามันมีลิงออกมาข้างนอกได้ใช่ไหมอ๋อลิงป่าใช่ไหมฮะ
อ่ะไป อ่ะมันมีอุ้มไงมันมีอุ้ม
ลิงป่า
มีอุ้มพี่ที
ขี้
กวาง
อึ สนใจมากกว่าสิงโต อึอึอึเหม็นเหม็นป่ะไหนเหม็นเหม็นทำหน้าไง เหม็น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 กวางลูกอเดีย
ไปไปดูช้างกันดีกว่าปะ
ไปไปดูช้างกันดีกว่าปะ
ดูช้างพี่ทีน้องพีไปไหนมานี่ลูก ดูเขาเดินทำไมเดินอย่างนั้นนะลูก ว้าว ว้าวไหม ว้าวว้าวหรือหาวกวางร้องไงนะ โอ้เจ้าหมูง่วงนอน
ป่ะ ป่ะป่ะ
ทำไมต้องโวยวายขนาดนี้ลูก โอเค
ขาว
แรด
สองตัวนี้ก็จะแรดอยู่กับที่ทุกวันตรงนี้
แรดอยู่กับที่
แต่เราเป็นแบบประเภทแรดไปแรดมาแรดไป
อ่า
เราจะผ่านในโซนนกฟาร์มนะครับเราสังเกตได้เลยนะครับเขามองเราเหมือนเป็นมิตรเลยนะครับจ้องนะครับโอ้โหนะครับน่ากินทั้งลำเลยนะฮะ
ทั่ว
เลี้ยงผาเยื้องโคลัมหรือผาจุดซีโร่
ว้าว
นะครับ
เป็นเก่งแต่ช้าง elephant ป่ะ
ไปไหนลูก ช้างตัวเท่าไหนลูก
ใหญ่ๆเลย ช้างที่มีเขางอกออกมาด้วยลูก
งา
ไม่ใช่นั่นมันควาย งาสวยเลย แหมเหม็นน้ำท่าไง
อ๋อได้ว่าลูกฉันไม่อ้วน
เหม็นเอามือนิด
แต่ตอดเขาฉี่พี่ทีเห็นไหม เห็นเขาฉี่ไหม
ช้างฉี่ปะ ช้างฉี่เยอะไหม เยอะเลยเนาะ
เหม็นทำยังไง ถ้าเหม็นทำยังไง
เหม็น
<laughs> ช้างฉี่เหม็นไหมลูก เหม็นทำยังไง เหม็น
ช้าง ช้างร้องไงลูก อ่ะ โชว์เขาอ่ะช้างร้องไง เฮ้ เสือร้องไง เสือ เสือ
ทำไมร้องเหมือนกันเลยอะ
โอเค เหมียวอ่ะ เหมียวร้องไง แมว มามีร้องไง
โอ้น้องพี่อยากจับจริงเหรอลูก
ฮะให้เขากินก่อนให้เขากินก่อนนะ กินก่อนครับ เขาหิว จับหน่อยทำไมอ่ะ
มามีจับนะ
ช้าง
น้องพี่ที่จับไหม
อ่ารับหน่อย ว้าว bye bye ขอบคุณครับ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ในการพาเด็กๆมาดูสัตว์นะครับที่สวนสัตว์
ใช่ค่ะ
เปิดเขาเขียวนะฮะ อ๋อ อารมณ์ก็จะประมาณนี้ แต่จริงๆก็คือมันจะวุ่นวายกว่านี้อีก
โอเค
ถ้าเราไม่ได้ Mitsubishi Pajero Sport ใหม่นี้นะครับผมโอ้
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ราบรื่นแล้วเด็กๆก็ไม่โยเยระหว่างทางเลยนะคะ
ใช่ มาโยเยตอนลงจากรถนี่แหละ
<laughs>
เอาจริงๆถามจริง วันนี้สนุกไหมลูก วันนี้สนุกไหม
สนุกไหมน้องพี
พี่ทีวันนี้สนุกไหม สนุกไหม สนุก สนุก
ก็ครั้งนี้นะคะ เป็นการพาเด็กๆมาสวนสัตว์เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ก็อาจจะแบบไม่ได้นอนเนาะระหว่างทางมัวแต่ดู
ใช่ วุ่นวายด้วย เออ
มัวแต่ดูการ์ตูน พอมาถึงที่นี่ก็อาจจะแบบดูเซื่องๆไปสักนิดนึงนะคะ แต่ออยรู้สึกได้ว่าพัฒนาการของลูกก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาได้มาเจอสัตว์ที่เขาเคยเห็นในหนังสือตัวเป็นๆอ่ะไปลูกไปเชิญจ้ะเขาอยากจะลงไปเดิน เขาอยากจะใช้ชีวิตวัยหนุ่มเอาไป
ลูกอยากจะขับรถเอง
อ๋อ
ไปลูก ขับรถนะ หนู วันนี้หนูขับรถกลับเนอะโอเคไหม โอเค ไหนทำท่าโอเคก่อน โอเค โอเคนะ ไปแล้ว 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 บ๊ายบาย
อ้าวเดี๋ยวสิ ยังไม่ได้ขึ้นรถ ไป go go
โกโก้
คนไม่เยอะมาก อากาศเป็นใจ
อืม
ฝนไม่ตก แดดไม่มี อยากจะให้มาเที่ยวกันนะคะ มีสัตว์หลากหลาย แล้วก็สถานที่สะอาดนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ
กว้างมากอ่ะ แบบเอารถเข้ามาขับได้
ใช่ แล้วก็เขามีรถกอล์ฟให้เราเช่าขับด้วยนะ
ใช่
ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เราได้ Mitsubishi Pajero Sport มาทำให้ทุกจุดหมายมีความหมายมากกว่าเดิม ทำดีมากเลยแฟน
ถ้าเราเป็นพ่อบ้านสมองไวปิ้ง
สงสัยเดี๋ยวหลับ
วัวร้องไงลูก
ตอนขากลับบ้านแน่นอน
หมอ ขับรถดูสัตว์นี่ก็เพลินดีนะ
ใช่เรายังชอบเลย
โหดูข้างหน้าข้างหน้าโหนี่มันเหมาะกับสมรรถนะรถเรามาก โอ้โห เหมาะมาก ดีเนี่ยที่ซื้อ มีหลับแล้ว
น้องพี่เหรอ
อืม
โอ้ยตัวเล็กของพี่ยังไม่หลับพี่ยังสู้อยู่ แต่อีกแป๊บนึงอ่ะ